สวัสดีค่ะพี่ค่ะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยเลยค่ะพี่ขาองค์นี้จะเป็นพระบูชาค่ะพี่เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะพี่ของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่เป็นของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดบูชานะคะพี่ขนาดตั้งโต๊ะหรือว่าจะนิมนต์ตั้งหน้ารถก็ได้นะคะพี่ขาแล้วแต่พี่ๆศรัทธานะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เป็นเนื้อว่านนะคะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะเนี่ยค่ะองค์นี้700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมตะกรุดปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนี่นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาตะกรุดปู่เอี่ยมค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่บุญนะคะพี่ตะกรุดหลวงปู่บุญค่ะพี่ขาจะเป็นได้มาคู่อย่างนี้นะคะพี่จะได้มาคู่อย่างนี้แล้วก็จะมีเชือกถักพันตรงกลางนะคะพี่แล้วจะมีห่วงอย่างนี้ค่ะพี่ตะกรุดคู่นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ตะกรุดหลวงปู่บุญคู่นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงปู่บุญค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ดอกเล็กๆอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ตะกรุดดอกเล็กดอกนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ แป๊บนะคะพี่ ส่วนอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ดอกนี้ดอกเล็กๆอย่างนี้เรียวๆอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะขอโทษค่ะ600 บาทค่ะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นหลวงปู่บุญค่ะพี่เป็นเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่บุญพร้อมตะกรุดนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานตามภาพเลยนะคะพี่ขาพร้อมใบลานอย่างนี้นะคะพี่พร้อมใบลานและมีอักขระยันแล้วก็มีรอยลงทองนะคะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่บุญพร้อมยันใบลานอย่างนี้นะคะพี่นะคะได้ทั้งชุดอย่างนี้นะคะพี่จะได้ทั้งชุดอย่างนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนได้เล่มนี้ค่ะพี่ส่วนเล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพร้อมตรงปลายด้ามจะมีตะกรุดอยู่3 ดอกแล้วก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์มาหาหนูได้ที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะพี่ขานะคะจะมีตะกรุดอยู่3ดอกแล้วก็จะมีรอยจานค่ะตรงปลายด้ามแล้วก็ตรงนี้จะมีรอยจานทั้งด้ามจะมีรอยจานหมดเลยค่ะพี่ทั้งด้ามจะมีรอยจานหมดเลยนะคะพี่ขานะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าจะขอไว้ที่ 1,300 บาทค่ะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทค่ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน 1,300 บาทถ้วนค่ะ โอเคนะคะพี่ขาสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาคุยกันได้ค่ะพี่ขานะคะองค์นี้ค่ะพี่องค์นี้ค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าชินราชหรือเปล่านะคะพี่เรื่องกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ตามภาพกันเลยนะคะพี่นะคะ นะคะวัดโคสิตารามค่ะพี่ใช่หลวงพ่อกลัวหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ หนูก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยเริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะพี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญ พระพุทธเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่อีกหน้าหนึ่งจะเป็นพระพุทธอีกฝั่งหนึ่งก็จะนั่งบนโต๊ะอะไรสักอย่างอ่ะพี่ตามภาพนะคะพี่ตามภาพกันเลยนะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นลูกสะกดไม่ทราบที่นะคะพี่พร้อมตักลวดอย่างนี้นะคะพี่แม่ค้าไม่ทราบว่าของที่ไหนแล้วก็มีรอยจานด้วยนะคะพี่จะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาลูกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดนี้หนูก็ไม่แน่ใจว่าของที่ไหนนะคะพี่นะคะ6 1 2 3 4 5 6 7 ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ตะกรุดนี้หนูก็ไม่ทราบนะคะว่าของที่ไหนแต่มีรอยจานด้วยนะคะพี่7 ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อป่านนะคะพี่น้องได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่เกี้ยวหลวงพ่อป่านนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ตามสภาพนะคะพี่ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทพอค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นเข็มกัดพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นเข็มกัดพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทพอค่ะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นจิ้งจกค่ะพี่จิ้งจกค่ะพี่จิ้งจกนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่หลวงปู่บุญนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่500บาทนะคะพี่หลวงปู่บุญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญสามเหลี่ยมไม่ทราบเหมือนกันนะคะพี่นะคะ จะมียันแล้วจะมีพระพุทธค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายค่ะพี่รูปหล่อสังกระจายองค์นี้นะคะพี่ขาวแม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่เหรียญพ่อกันเหรียญฉลุนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่เหรียญฉลุหลวงพ่อกันขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทพอค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่เหรียญพ่อพรหมนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อ พี่บูลอะพ่อท่านคิงอะค่ะพี่เขาเขียนมาอย่างนี้นะคะพี่ อะไรอะวัด ตลุงทองร่อนพิบูล พ่อท่านคิงค่ะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่เหรียญพ่อท่านคิงนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่อุ้ย องค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ดูค่ะพี่ ปู่ดูนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ดูนี่นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ย เป็นเหรียญพระราชทานอะไรสักอย่างอะพี่นะคะ หนูได้มาอย่างนี้นะคะ พี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ไป ลำคาสงครามเหรอ เวียดนามนะคะพี่2510นะคะพี่ นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ลองอ่านกันดูนะคะ หนูเองก็ไม่ค่อยมีความรู้หรอกค่ะพี่ แต่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ ตลับสีผึ้งขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาด้านในก็จะมีพระหน้าปกนะคะพี่ ด้านในก็จะมีพระหน้าปกแล้วก็ตะกรุด2ดอกแล้วก็ผ้ายัน1ผืนเล็กๆนะคะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ ตลับสีผึ้งขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะค่ะพี่ ปิดตาปู่โต๊ะนี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมนะคะพี่ หลวงพ่อเนียมองค์นี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่หลวงรูปหล่อไม่ทราบที่ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ พระเนื้อเมฆสิทธิ์มีรอยจานไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ พี่เป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่เป็นพระพุทธหลวงพ่อโสธรองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระหน้าปก เป็นพระหน้าปก เป็นพระกุหรือเปล่า อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ พระหน้าปกองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระชัยวัฒน์องค์เล็กๆค่ะพี่ ชัยวัฒน์องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ ชัยวัฒน์องค์เล็กๆนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ เหมือนท่านจะถือดอกบัวหรือเปล่า อันนี้ก็ดูกันเอาเองนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่พระกิ่งองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600บาทขอโทษค่ะ500บาทค่ะพี่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระ รูปหล่อจีนไม่ทราบที่นะคะพี่ รูปหล่อจีนไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะพี่เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่พิมพ์เขากว้างหลังเต็มนะคะพี่เอ๊ะหลังตอรี่ค่ะพี่ขอโทษค่ะเป็นหลังตอรี่นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่หลวงปู่สุขนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นงาแกะนะคะพี่แกะเขาเรียกว่าหลวงแกะเป็น หนูจำไม่ได้แล้วค่ะพี่เขาก็บอกมาค่ะพี่นะคะงาแกะนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่1,500บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่1,500บาทนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร084-065-9180นะคะพี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะพี่ขาที่ช่วยอุดหนุน ค่ะ EP นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ